ก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ยูเวนตุสภายใต้การนำของยอดโค้ชอย่างมาเซโล ลิปปี มีสุดยอดขุมกำลังอย่างคริสเตียนวิเอรี ซีเนดีนซีดาน และดิดิเย่เดชองเข้าไปชิงดำกับบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ด้วยชื่อชั้นที่เหนือกว่าแต่พวกเขากลับพ่ายให้กับเสือเหลืองแบบสุดเซอร์ไพรส์หนึ่งต่อสาม ปีต่อมายูเวนตุสเข้าไปชิงอีกครั้งและต้องเผชิญหน้ากับโค้ชทีมอย่างมาดริด แต่แล้วพวกเขาก็พ่ายให้กับพลพรรคราชันชุดขาวไปอย่างน่าเสียดายศูนย์ต่อหนึ่งจากประตูชัยของมิยาโตวิชตำนานหัวหอกทีมชาติยูโกสลาเวีย อันดับสอง เชลซี ปี สองพันสี่ถึงสองพันห้า หลังจากโชเซ่ มูรินโญ่ยอดเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมเชลซีในฐานะอดีตแชมป์ยุโรปกับ เอฟ ซี ปอร์โต้ต้นสังกัดเก่า เขาก็สร้างผลกระทบอย่างมหาศาลในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทันทีด้วยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและทำลายสถิติมากมาย ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีดังกล่าวเชลซีผ่านสโมสรยักษ์ใหญ่มากมาย ไล่ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม